เอาละครับคุณผู้ฟัง ศึกสงครามข้าวประจำปี 2568 บอกเลยว่างานนี้ไทยกินเรียบครับพี่น้อง ข้าวหอมมะลิไทยของเรากำลังผงาดง้ำค้ำโลก ราคาพุ่งทะลุเพดานชนิดที่ชาวนาไทยและพ่อค้าคนกลางยิ้มแก้มปริ แต่พอมองไปทางฝั่งเขมรคือสภาพดูไม่ได้เลยครับ เขมรตอนนี้เรียกว่าน็อกกลางอากาศ ข้าวเน่าคาโกดังเจ๊งระนาว วันนี้ผมจะมาชำแหละให้เห็นไส้เห็นพุงกันมาเลยว่าทำไมข้าวเราถึงเป็นที่ต้องการของโลก แต่ข้าวเขมรเขาถึงร่วงโรย
เห็นว่าตอนนี้ข้าวเรานี่พุ่งไปแตะ 15,000 16,000 แล้วนะคะ
ข้าวไทยตอนนี้เนี่ยราคาดีดตัวขึ้นแบบสวนทางกับทฤษฎีเลยครับ ปกติช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยข้าวใหม่ออกเยอะราคาต้องร่วง แต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2568 สมาคมโรงสีข้าวไทยรายงานว่าข้าวเปลือกหอมมะลิ พุ่งไปแตะตันละ 15,800 บาท บางที่นี่ทะลุ 16,100 บาทไปแล้วครับ สูงที่สุดในรอบหลายปี สาเหตุหลักคือนักลงทุนต่างชาติเขาเชื่อมั่นในแบรนด์ไทยครับ จีนเอยสิงคโปร์เอยแอฟริกาเอยแห่มาจองคิวซื้อกันเพียบ
ส่วนฝั่งเขมรนี่ต่างกับเราลิบลับเลยนะคะ
ใช่เลยครับเขมรตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตข้าวเปลือกเขมรร่วงกราว เหลือแค่กิโลละไม่กี่ร้อยเรียว ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็แทบไม่คุ้มค่าปุ๋ยเลยครับ แล้วคือระบบจัดการเขาพังพินาศเขมรไม่มีไซโลเก็บข้าว ไม่มีเครื่องอบลดความชื้นที่เพียงพอ พอด่านพรมแดนปิดปุ๊บ ข้าวเปลือกที่เกี่ยวมาสดๆ มันมีความชื้นสูง พอส่งออกไปขายให้ไทยหรือเวียดนามไม่ได้ มันก็ต้องกองไว้แบบนั้น แล้วข้าวสดเนี่ยทิ้งไว้ไม่กี่วันมันก็เกิดความร้อนเน่าเสียหาย เชื้อรากินหมด ขายใครก็ไม่ได้ เก็บไว้ก็เสียของ
ระบบส่งออกเขมรนี่แย่ขนาดไหนคะทำไมพึ่งพาตัวเองไม่ได้เลย
นี่เลยครับคือจุดตาย ระบบส่งออกของเขมรเป็นระบบยืมจมูกคนอื่นหายใจมาตลอด เขาปลูกข้าวได้เยอะจริง แต่โรงสีมาตรฐานสากลมีน้อยนิด ส่วนใหญ่เน้นส่งข้าวเปลือกข้ามแดนมาขายให้โรงสีไทยหรือเวียดนามไปสีแปรสภาพ พอมาปี 2568 เนี่ยมันก็เกิดสงครามชายแดนพอด่านพรมแดนไทยปิดตาย รถบรรทุกข้าวที่เคยวิ่งข้ามมาขายฝั่งสระแก้ว ฝั่งจันทบุรีหยุดชะงักหมด แล้วพอไทยปิดประตูเวียดนามก็ชะลอซื้อเพราะข้าวเขาล้นเหมือนกันเขมรก็ไร้ที่พึ่งครับ โลกเขาไม่ซื้อเขมรเพราะเขาไม่มั่นใจว่าจะส่งของได้ไหม แต่ไทยเราเนี่ยมีท่าเรือแหลมฉบัง มีระบบโลจิสติกที่ดีกว่าเยอะ ใครจะกล้าเอาเงินไปทิ้งเขมรล่ะครับ
เข้าใจเลยค่ะ
แต่สำหรับไทยเรานี่ต้องเรียกว่าปีทองฝังเพชรเลยครับ ข้อมูลจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและกระทรวงพาณิชย์ยืนยันตรงกันครับว่ายอดสั่งซื้อไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย ทั้งที่ค่าเงินบาทเราแข็งอยู่ที่ 31 บาทกว่าๆต่อดอลลาร์แต่ลูกค้าก็ยังซื้อครับ นี่แสดงว่าคุณภาพและความเชื่อมั่นมันเหนือกว่าเรื่องราคาไปแล้ว ส่วนเขมรนี่คือปีนรกครับผลผลิตออกมาเยอะก็จริงแต่ไม่มีที่ระบาย มันคือฝันร้ายที่สุดของชาวนาเขมรในรอบทศวรรษเลยก็ว่าได้
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยพันธุ์ข้าวผกาลำดวนของเขมรเคยได้รางวัลข้าวดีที่สุดในโลกเลยครับ แต่รอบที่เจ๊งสนิทก็เพราะการเมืองล้วนๆครับฮุนเซนประเมินสถานการณ์ผิดพลาดอย่างหนักการไปมีปัญหากระทบกระทั่งทางทหารกับไทย จนต้องมีการปิดด่านชายแดนถาวรตั้งแต่มกราคม มันคือการทุบหม้อข้าวตัวเอง ชัดๆ ครับ พอการเมืองร้อนแรง การค้าก็พังพินาศ นักธุรกิจไทยที่เคยเข้าไปรับซื้อก็ถอนตัวหมด พ่อค้าเวียดนามก็กดราคาเพราะรู้ว่าเขมรไม่มีทางเลือก หนักเลยครับทีนี้
ขนาดจีนนี่ยังมาสั่งข้าวกับไทยตั้ง 500,000 ตันเลยนะคะ แถมสิงคโปร์ยังสั่งกับเราอีก 100,000 ตัน
นี่คือไฮไลท์ของปีนี้เลยครับ จีนสั่งซื้อข้าวไทยแบบ G2G ล็อตใหญ่ 500,000 ตัน คือมันเป็นผลพวงจากการเยือนจีนของในหลวงและพระราชินีเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน เพื่อฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไฟเขียวทันที คือเขาแบบซื้อใจแล้วก็ซื้อความมั่นคงนั่นแหละ ส่วนสิงคโปร์เขาความปลอดภัยทางอาหารสูงมาก เขาเห็นไทยเรานิ่งกว่าเสถียรกว่า เขาก็เซ็นสัญญา MOU ซื้อยาวๆ 5 ปีไปเลย ส่วนเขมรเนี่ยจีนก็อาจจะช่วยบ้างตามมารยาท แต่ในเชิงธุรกิจและความเชื่อมั่น ไทยกินขาดครับ จีนรู้ดีว่าถ้าสั่งเขมรตอนนี้ของอาจจะส่งไม่ถึงท่าเรือ เพราะติดปัญหาในประเทศสารพัด
อ่า ค่ะ
แล้วในขณะที่ข้าวไทยพุ่งไปเกือบ 16,000 พอเอามาเทียบกันเขมรเนี่ยมันคนละชั้นกันจริงๆครับ ข้าวหอมปะการันด่วนของเขมร ราคาหน้าโรงสีร่วงลงมาเหลือแค่ 900 ถึง 1,000 เหรียญต่อกิโลกรัม คือไม่เกินกิโลละประมาณ 8 บาท 50 สตางค์ ส่วนต่างราคามันมหาศาลครับ ที่สำคัญคือสภาพคล่อง โรงสีไทยมีเงินสดหมุนเวียนพร้อมจ่ายชาวนา แต่โรงสีเขมรตอนนี้ถังแตกครับ ไม่มีเงินสดรับซื้อ ยิ่งกดราคาลงไปอีก ชาวนาเขมรตอนนี้แทบจะยกข้าวให้ฟรีๆ ขอแค่มีคนมาขนออกไป เพราะกลัวมันเน่าคาลานตากข้าว
อื้อหือพลาดทีเดียวล้มทั้งกระดานเลยนะ
ก็เขาพลาดตรงที่มั่นหน้าเกินไปนั่นแหละครับเขมรพยายามจะลดการพึ่งพาไทยและเวียดนามโดยหวังจะส่งออกตรงไปจีนหรือยุโรปเอง แต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีกองเรือและคลังสินค้าที่ใหญ่พอ พอเกิดวิกฤตชายแดนหรือค่าระวางเรือแพงขึ้นระบบเขาล่มทันที เขาประเมินผิดที่คิดว่าไทยง้อข้าวเปลือกเขา แต่จริงๆแล้วไทยเราผลิตเองได้เหลือเฟือ แถมปี 2568 เนี่ยผลผลิตเราก็เยอะ เราไม่ต้องง้อวัตถุดิบจากเขมรเลย พอเราปิดด่านปุ๊บข้าวเขมรเลยกลายเป็นของเหลือที่ไม่มีที่ไป
แหม แล้วข้าวที่เขาเคยโวยว่าข้าวเขาดีราคาถูกแข่งกับเราได้สบายๆ ไปไหนแล้วล่ะคะ
ก็นั่นน่ะสิครับ ตอนนี้คำว่าคุณภาพดีมันถูกกลบด้วยภาพข้าวเน่าและส่งมอบไม่ได้ไปแล้ว ส่วนที่ว่าราคาถูกก็กลายเป็นถูกจนเจ๊ง เพราะว่าราคาตลาดโลกมันบีบ แล้วยังมีข่าวฉาวเรื่องข้าวเขมรในจีนที่ดันไปใช้ถุงลายธงชาติไทยอีก ย่อยยับครับเขมรทีนี้คือขายไม่ออกจนต้องปลอมตัวเป็นข้าวไทยเพื่อหลอกคนจีน พอโดนจับได้ความน่าเชื่อถือก็ป่นปี้ครับ ตอนนี้ชาวเขมรเองเขาไม่มีใครพูดถึงสโลแกนนั้นแล้ว มีแต่เสียงก่นด่ารัฐบาลตัวเอง คือผู้ส่งออกเขมรเนี่ยคงเข้าตาจนสุดๆแล้วครับ เรียกได้ว่าวิกฤตที่สุดในรอบ 10 ปี หรืออาจจะ 20 ปีเลย สมาคมโรงสีข้าวเขมรข่าวมาโอดครวญว่าเงินกู้ 40 ล้านดอลลาร์หรือ 1.3 พันล้านบาทที่ฮุนมาเนตโยนลงมาช่วยเนี่ยมันไม่พอยาไส้ครับ โรงสีหลายแห่งในพระตะบองในไพลินประกาศหยุดรับซื้อข้าวเปลือกเพราะไม่มีเงินและไม่มีที่เก็บ ผู้ส่งออกไม่มีของส่งลูกค้าเพราะติดเรื่องขนส่ง นี่คือหายนะของวงการค้าข้าวเขมรอย่างแท้จริง
ในขณะที่ตอนนี้ไทยเราออกทะลุล้านตัน
เพราะว่าในโลกธุรกิจเขาเชื่อมั่นในความแน่นอนมากกว่าราคา คู่ค้าอย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่แอฟริกา เขาเข็ดแล้วสั่งของไปก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ ก็เลยหันมาหาพี่ไทยดีกว่า แพงกว่าหน่อยแต่ชัวร์แถมไทยเรามีการตลาดเชิงรุกกรมการค้าต่างประเทศบุกไปขายถึงแอฟริกาใต้ ได้ออเดอร์กลับมา 3-4 แสนตัน
ค่ะ
ฮะ
ไทยเรานี่เนื้อหอมเลยค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันเกิดจากภายในของเขมรเองมากกว่าตลาดโลกนะครับ เพราะว่าตลาดโลกปีนี้ความต้องการข้าวยังสูงนะ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ แต่อุปสรรคของเขมรคือนโยบายที่ล้มเหลว รัฐบาลเขมรไม่ยอมลงทุนสร้างระบบชลประทาน และระบบแปรรูปให้เข้มแข็ง มัวแต่เอาเงินไปลงกับอาวุธหรือโครงการที่ไม่ก่อรายได้ พอถึงเวลาคับขันเกษตรกรก็ถูกลอยแพนี่ไม่ใช่ตลาดโลกกลั่นแกล้งครับ แต่เป็นผลกรรมจากการบริหารงานที่ไร้วิสัยทัศน์ของรัฐบาลฮุนล้วนๆ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ข้าวของไทยเราเนี่ยเข้าแอฟริกาถึง 300,000 ตันเลยทีเดียวครับ ที่เขาไม่เลือกของถูกจากเขมรเนี่ยเพราะว่าแอฟริกาใต้เขาชอบข้าวนึ่งของไทยเรา
ค่ะ
นะครับเราทำคุณภาพได้สม่ำเสมอเม็ดสวยหุงขึ้นหม้อและที่สำคัญเรือไทยเรามีสายเดินเรือที่เชื่อมต่อกับแอฟริกาได้สะดวกกว่าเขมรมากข้าวเขมรถ้าจะไปแอฟริกาต้องขนใส่เรือเล็กไปถ่ายใส่เรือใหญ่ที่เวียดนามหรือสิงคโปร์ต้นทุนแฝงมันเยอะครับอีกอย่างกรมการค้าต่างประเทศของเราทำงานกันเก่งมากจัดรถโชว์บินไปเจรจาปิดดีลมาได้แบบสวยๆ300,000 ตันนี่คือเงิน 7,000 กว่าล้านบาทเขมรก็ได้แต่มองตามปริบๆเลยครับ
โห ตอนนี้เหมือนไทยเป็นคนคุมเกมราคาไปแล้วนะคะ
ใช่เลยครับเขมรเนี่ยก็ต้องยอมตามเรา ในเมื่อไทยเป็นผู้เล่นรายใหญ่เบอร์ 2 เบอร์ 3 ของโลก และเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดข้าวพรีเมียม พอเราขยับราคาขึ้นเขมรก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ จะขายแพงตามก็ไม่มีคนซื้อเพราะเครดิตไม่ดี จะขายถูกก็เข้าเนื้อ ตอนนี้ก็เลยเป็นแค่ผู้ตามที่ไร้อำนาจทำได้อย่างเดียวคือรอเศษออเดอร์ที่ไทยรับไม่ไหว หรือรอให้เวียดนามมาซื้อข้าวเปลือกราคาถูกไปแปรรูปครับศักดิ์ศรีที่เคยคุยโวหายหมดครับงานนี้
แล้วไอ้ข้าวเขมรที่เน่าๆกันเนี่ยคือปลูกเยอะไปหรือไม่มีคนกล้าซื้อกันเหรอคะ
ก็ทั้งคู่นั่นแหละครับ แต่หนักไปทางไม่มีคนกล้าซื้อและขนย้ายไม่ได้ คือผลผลิตมันดี ข้าวเลยออกมาเยอะล้นตลาดในแง่ของปริมาณ แต่ที่มันเน่าเพราะโรงสีไม่มีเงินซื้อ และพ่อค้าส่งออกไม่กล้าเสี่ยงมารับของพอข้าวเปลือกสดๆกองตากแดดตากฝนไว้หน้าโรงสีไม่กี่วันมันก็เหลืองดำขึ้นราครับ มันเป็นเรื่องน่าหดหู่สำหรับชาวนามากครับ
ค่ะ
และปี 2568 เนี่ยว่าแย่แล้ว ปีหน้า 2569 จะหนักกว่านี้อีกครับ ถึงขั้นเป็นจุดตายเลย ถ้าชาวนาขาดทุนยับเยิน และเขาจะเอาทุนที่ไหนไปปลูกต่อล่ะครับหนี้สินพอกพูน ธนาคารก็ไม่ปล่อยกู้เพิ่ม ชาวนาจำนวนมากอาจจะต้องทิ้งนาเข้ามาขายแรงงานในเมือง หรือลักลอบเข้ามาทำงานในไทย โครงสร้างการผลิตเขาจะพังทลายครับ ปี 2569 เราอาจจะเห็นผลผลิตข้าวเขมรวูบลงฮวบฮาบเพราะไม่มีคนปลูก นี่คือหายนะระยะยาวที่กู้คืนยากมากครับ
ไทยเรานี่ทิ้งห่างเขมรไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ ภาพลักษณ์ที่เสียไปของเขมรเนี่ยบอกเลยว่ากู้ยากมากครับ ของแบบนี้สร้างยากแต่ทำลายง่าย อย่างกรณีที่เจอข้าวถุงในจีนพิมพ์ลายธงชาติไทยแต่ข้างในเป็นข้าวเขมรเนี่ยมันประจานตัวเองไปทั่วโลกว่าคุณไม่มีความภูมิใจในสินค้าตัวเอง และสินค้าคุณขายไม่ได้ถ้าไม่เกาะชื่อไทย การจะกู้ศรัทธากลับมาต้องใช้เวลาเป็น10 ปี และต้องเปลี่ยนระบบใหม่หมด ซึ่งถ้าดูจากสภาพการเมืองเขาตอนนี้ ผมว่าอีกนานครับกว่าจะเงยหน้าอ้าปากได้ ที่ต้องพังแบบนี้มันก็เป็นความผิดของรัฐบาลเขมรเต็มๆครับผู้ส่งออกเขาก็ทำธุรกิจถ้าขาดทุนเขาก็ต้องหนีแต่รัฐบาลมีหน้าที่สร้างโครงสร้างพื้นฐาน หาตลาดและรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน แต่รัฐบาลฮุนเนี่ยกลับเลือกทางเดินที่สร้างศัตรู บิดกันการค้า แล้วก็ไม่มีแผนรองรับเวลามีวิกฤต ปล่อยให้ชาวนาเผชิญชะตากรรมตามยถากรรม เงินช่วยเหลือก็มาช้าแถมไม่ทั่วถึง
ชัดเจนมากค่ะ
มันทำให้เห็นเลยครับ การทูตนำการค้าของไทยเรามาถูกทาง เราเป็นมิตรกับทุกฝ่ายเจรจาเก่ง และมีมาตรฐานสินค้าที่โลกยอมรับ ส่วนเขมรนี่คือรัฐล้มเหลวในการจัดการที่พึ่งพาแต่บารมีเก่าๆ หรือพึ่งพาจีนลูกเดียว พอจีนช่วยไม่ไหวก็ไปไม่เป็นเลยทีเดียว
อ่า
และออเดอร์ข้าวเกือบล้านตันที่เรากวาดมาเนี่ย มันก็จะทำให้ข้าวเขมรหมดอนาคตถาวรไปเกือบจะถาวรเลยครับ เพราะตลาดข้าวพรีเมียมมีจำกัด พอไทยไปจับมือกับจีน สิงคโปร์ แอฟริกาได้หมดแล้วด้วยสัญญาผูกพันระยะยาว เขมรจะแทรกตัวเข้ามาทีหลังนี่เหนื่อยครับ ยิ่งไทยเรามีออเดอร์เยอะ เราก็ยิ่งมีอำนาจต่อรอง สูบเม็ดเงินจากตลาดโลกมาหมด บอกเลยว่างานนี้ไทยเรามาเหนือครับ
สุดท้ายแล้วตลาดโลกก็เชื่อถือข้าวไทยมากกว่าสินะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ข้าวไทยราคาตันละ 15,800 คนยังแย่งกันซื้อ ส่วนข้าวเขมรราคาถูกกว่าครึ่งๆ แต่ดันไม่มีคนเอา มันชัดยิ่งกว่าชัดซะอีกครับว่าข้าวไทยคือตัวจริงที่โลกเชื่อถือทั้งคุณภาพ รสชาติ ส่วนข้าวเขมรก็คงต้องเก็บไว้กินเองแล้วล่ะครับเวลานี้ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ